บุคคลผู้มีสายเลือดพญาครุฑ พญาครุฑคุ้มครอง ลักษณะนิสัยของคนผู้มีสายเลือดพญาครุฑเป็นแบบไหน มีลักษณะใดบ้าง ในวันนี้เราจะพามาหาคำตอบกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านตั้งสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หากเนื้อหาที่เรานำมาเสนอนั้นมีความผิดพลาดประการใด ทางทีมงานก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ในตำนานเมืองฟ้า ป่าหิมพานต์นั้น มีเรื่องราวของสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายหลายชนิด เช่น ราชสีห์ คชสีห์ อันมีลำตัวเป็นสิงห์ แต่มีศีรษะเป็นช้าง กินรี กินนร และสัตว์แปลกๆอีกมากมาย ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น มีสองอย่างที่นับว่าเป็นเทพเดรัจฉาน มีฤทธิ์มาก คือ หนึ่ง เป็นพญานาคราชเจ้า แห่งบาดาล และอีกหนึ่งคือ พญาครุฑเจ้า แห่งเวหานั่นเองค่ะ เรื่องของครุฑเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์ โลดโผน ยิ่งกว่าเรื่องราวของพญานาคเสียด้วยซ้ำไป แต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้กัน เพราะไม่ได้ศึกษา และอาจไม่ค่อยสนใจเท่าใดนัก ความเป็นจริงแล้ว เรื่องครุฑเป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก เพราะทางฮินดูเขานับถือครุฑว่าเป็นเทพเจ้าสำคัญพระองค์หนึ่ง แม้ในทางไทยเราเอง ทางไสยศาสตร์ก็ให้ความนับถือเกี่ยวกับครุฑนี้มาก ดูอย่างตราแผ่นดินเองก็มีรูปลักษณะเป็นครุฑ จึงน่าสนใจว่า ครุฑคงมีอานุภาพบางอย่าง และน่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในอีกมิติหนึ่ง เช่นเดียวกับพญานาค ถ้าท่านเชื่อว่าพญานาคมีจริง พญาครุฑก็ย่อมมีจริงเช่นเดียวกันค่ะ ครุฑเป็นสัตว์กึ่งโอปปติกะ หรือกึ่งพวกกายทิพย์ คล้ายชาวลับแล และพวกพญานาคอยู่อีกมิติหนึ่งจากโลกของเรา ผู้ที่จะสามารถพบเห็นครุฑได้ ต้องเคยมีบุญร่วมกับพวกเขามา จึงสามารถรับรู้ถึงกันและกันได้ ก็เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อกับพญานาคได้ก็เช่นกัน ล้วนต้องเป็นผู้ที่มีวาสนาต่อกัน มาตั้งแต่อดีตทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องสาธารณะ ที่จะรู้กันได้ทั่วไป เช่นเรื่องสามัญ อำนาจของครุฑนั้น ท่านว่าลึกลับมากนัก ในตำนานของฮินดูกล่าวว่า ตั้งแต่แรกเกิดมานั้น พญาครุฑก็มีรัศมีกายที่สว่างไสว เป็นที่อัศจรรย์ ส่อให้รู้ว่าเป็นผู้มีบุญญาธิการ มีอานุภาพเป็นอเนกอนันต์ มีฤทธิ์วิชาผาดโผน พิสดาร ทั้งนี้มีเรื่องกล่าวไว้อีกว่า ครั้งหนึ่งพญาครุฑ เคยลองฤทธิ์กับองค์พระนารายณ์มหาเทพหนึ่งในสามของทางศาสนาพราหมณ์ การรบกันนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั้งสามโลกธาตุ พญาครุฑสามารถต่อสู้ด้วยความสามารถ รบกันไปเท่าใดก็หาแพ้ชนะกันไม่ จนในที่สุดพระนารายณ์และพญาครุฑจึงตกลงกันว่าขอให้เสมอกันในการรบระหว่างเราและท่าน พระนารายณ์อนุญาตให้พญาครุฑสามารถอยู่เหนือเศียรตนได้ และพญาครุฑก็นอบน้อมโดยการยินยอมให้พระนารายณ์สามารถนำตนเป็นพาหนะไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นกัน จึงถือกันในหมู่ครูบาอาจารย์กันตั้งแต่โบราณว่าพญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีอานุภาพ อิทธิฤทธิ์เทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้าอย่างพระนารายณ์ อานุภาพของครุฑจึงเป็นที่อัศจรรย์ของทั่วโลกธาตุ นอกจากนี้ยังมีประวัติอีกว่า พระอินทร์เองก็เคยลองฤทธิ์กับพญาครุฑ ใช้วัชระฟาดพญาครุฑ แต่องค์พญาครุฑเป็นกายสิทธิ์หาได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดไม่ พระอินทร์พยายามอยู่หลายทางก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่องค์ครุฑได้ จนพระอินทร์มีความเคารพในอานุภาพของพญาครุฑว่ามีฤทธิเดชเทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้าจริง ในที่สุดพญาครุฑจึงได้สลัดขนตนเองออกมาหนึ่งเส้นให้แก่พระอินทร์เพื่อเป็นเกียรติแก่พระอินทร์ด้วยเช่นกัน คนโบราณมีความเชื่อสืบกันมาว่า ครุฑนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง มหาอำนาจ อย่างเด็กผู้ใดที่เกิดมาแล้วมีลักษณะปากคล้ายพญาครุฑ ท่านว่าคนผู้นั้นจะเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด ภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโต สมเด็จเจ้าแตงโม พระสังฆราชองค์หนึ่ง ท่านก็มีลักษณะปากดังครุฑ ปรากฏว่าเป็นผู้มีปัญญาดี และได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชในที่สุด เรื่องครุฑนี้ คนโบราณจึงเชื่อถือกันมาก แม้เครื่องรางที่เกี่ยวกับครุฑก็เป็นเครื่องรางที่มีความหมาย มีอานุภาพโดดเด่นหลายประการ คนที่มีลักษณะนิสัยดังต่อไปนี้ เชื่อกันว่าเป็นสายเลือดพญาครุฑ สายเลือดพญาครุฑมักใจบุญสุนทาน ชอบทำบุญปฏิบัติธรรมภาวนา มักมีนิมิตเห็นพญาครุฑหรือฝันเห็นพญาครุฑบ่อยๆ เป็นคนใจสู้ ใจเด็ด มีความเด็ดขาด คำไหนคำนั้น รักษาสัจจะมาก รักความอิสระ ไม่ชอบอยู่บังคับบัญชาใคร ชอบปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่ ถ้ามีใครโดนรังแก มักทนไม่ได้ ต้องช่วยเหลือ มีความอดทนอดกลั้นสูง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ มีความเพียรพยายามไม่ท้อถอย ข้างนอกอาจจะดูแข็งแกร่ง ดูหยิ่งๆ แต่จริงๆ เป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน สายเลือดพญาครุฑ บุคลิก เป็นคนมีอำนาจ น่าเกรงขาม ไม่ต้องทำอะไร คนก็เกรงเหมือนมีราศี รัศมีบางอย่างในตัวเอง ไม่ชอบพูดมาก ชอบทำให้ดูมากกว่าพูด เน้นกระทำมากกว่าคำพูด เป็นคนใจใหญ่ใจกว้าง ไม่คิดเล็กคิดน้อย ยุ้มยุ้มยิ้มยิ้ม คล่องแคล่วว่องไว ไม่ชอบอะไรที่อืดอาดล่าช้า ชอบไปไหนมาไหน ทำอะไรคนเดียว ไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับใครนัก สายเลือดครุฑมีสองจำพวก อีกพวกเงียบขรึมเก็บตัว อีกพวกหนึ่งมักชอบออกงานต่างๆ ทั้งสองจำพวกนี้บารมีจะแตกต่างกัน อีกคนแก่กล้าในทางสมาธิ ส่วนอีกคนแก่กล้าในทางอำนาจและบริวาร เป็นคนที่เกลียดคนโวยวาย เสียงดัง หรือคนจุกจิกจู้จี้เป็นที่สุด วิบากกรรมของครุฑมักจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ถึงแม้จะมีบริวารล้อมรอบกาย แต่ก็รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวอยู่ดี มักมีศัตรูค่อนข้างมาก แต่ศัตรูเหล่านั้นมักทำอันตรายอะไรไม่ค่อยได้มากนัก คนที่เป็นศัตรูจะมักแพ้ภัยไปเอง มีนิสัยรักการท่องเที่ยวอย่างอิสระ เป็นคนชอบปีน ดูวิวบนที่สูง สายเลือดครุฑที่เกิดวันเสาร์ ทิฐิมักจะสูงสุด ไม่ยอมใครง่ายๆ แม้แต่พระพุทธเจ้ามายืนตรงหน้า ก็ไม่ยอมก้มกราบ เพราะถือว่าตัวเองมีฤทธิ์มาก มีอำนาจมาก ในชีวิตไม่เคยถูกสัตว์จำพวกงูกัด เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด เรื่องความรักของพญาครุฑ เนื่องจากเป็นคนรักอิสระกับชีวิต เรื่องเนื้อคู่อาจจะไม่จริงจัง แต่ถ้าหากมีเนื้อคู่ที่จริงจัง จะออกแนวผู้รับใช้มากกว่าที่จะเป็นสามีภรรยา เนื่องจากบารมีครุฑมักจะไม่ยอมให้ใครมาข่ม เป็นคนชอบพิสูจน์ ที่ไหนที่ว่าเจ้าที่แรง หรือเฮี้ยน อันตราย เสี่ยง มักอยากรู้อยากลอง เพราะจิตครุฑจะไม่ค่อยเกรงกลัวอำนาจ โอปาติกะเหล่าอื่นๆ เท่าใดนัก ครุฑไม่ใช่สัตว์ที่ชำนาญทางด้านรู้เห็น แต่เก่งในทางบันดาล อิทธิฤทธิ์ คนที่เกิดในสายเลือดครุฑ ถ้าฝึกทางด้านสมาธิ จะเกิดอำนาจทางจิต มีวาจาสิทธิ์ เก่งในด้านอาคม จะจัดอยู่ในสายครู เป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำสูง เวลาเดินไปที่ไหนๆ บุคคลต่างๆ มักจะให้ความเคารพ และยกย่อง เป็นคนที่มีดวงจิตแข็งกล้า เรียกได้ว่าในชีวิตไม่เคยต้องมนต์หรือคุณไสยใดๆเลย เป็นคนที่มีอำนาจในตัว แม้คนแก่กว่าก็ยังนับถือ เพศตรงข้ามมักมองด้วยความเกรงขาม มากกว่าที่จะมองด้วยสิเนหา ความรู้สึกประดุจว่ากำลังยืนต่อหน้าบรรดากษัตริย์ ครุฑเป็นสัตว์กึ่งโอปปาติกะ หรือกึ่งพวกกายทิพย์ คล้ายชาวลับแล และพวกพญานาค อยู่อีกมิติหนึ่งจากโลกของเรา ผู้ที่จะสามารถพบเห็นครุฑได้ ต้องเคยมีบุญร่วมกับพวกเขา จึงสามารถรับรู้ถึงกันและกันได้ เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อกับพญานาคได้ก็เช่นกัน ล้วนต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาต่อกัน มาตั้งแต่อดีตทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องสาธารณะที่จะรู้กันได้ทั่วไป เช่นเรื่องสามัญ เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกอารมณ์ทางสีหน้าเท่าใดนัก เป็นคนไม่ชอบอะไรซ้ำซากจำเจ เวลาโมโหมักจะเก็บอารมณ์ ไม่ปะทุออกทันที ครุฑที่บารมีสูงๆจะไม่ใช้กายหรือวาจากระทำ แต่มักจะใช้อำนาจจิตกระทำ ถ้าไม่ชอบใครก็สามารถทำให้ชีวิตคนนั้นตกต่ำ แต่ถ้าชอบใครก็ทำให้ชีวิตคนนั้นดีขึ้นก็ได้ ครุฑเป็นสัตว์ที่มีทิฐิสูง ไม่ค่อยชอบฟังใคร และไม่เชื่ออะไรง่ายๆ บุญที่ทำให้ครุฑหลุดพ้นจากวิบากกรรม คือการหมั่นฟังธรรมะ การให้ธรรมทาน วิทยาทาน ความรู้ แก่ทุกๆคน และอุปถากพระอริยสงฆ์ ไม่มีใครที่สามารถขึ้นทรงครุฑได้ นอกจากพระนิยตโพธิสัตว์ ผู้ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วเท่านั้น สายเลือดพญาครุฑมีจิตที่ไว ลางสังหรณ์แม่นยำ เวลาเห็นรูป หรืออะไรที่เกี่ยวกับพญาครุฑ มักรู้สึกผูกพัน เกิดความซาบซ่านขนลุก เป็นคนเสียใจกับอะไรไม่นาน มักลุกขึ้นสู้ใหม่ได้เสมอ และรวดเร็วกว่าคนอื่น สายเลือดพญาครุฑ เป็นคนมีความคิด ความเห็นเป็นของตัวเอง จะว่าดื้อเงียบก็ได้ เหมือนจะฟังนะ แต่จริงๆไม่หรอก มีคำตอบอยู่ในใจแล้ว ไม่ชอบประจบประแจงใคร หรือให้ใครมาประจบประแจง เลียแข้งเลียขา ชอบคำด่าหรือคำติ มากกว่าคำชมที่เลี่ยนหู เป็นคนที่มองการไกล คิดไกล คิดวางแผนทำอะไรล่วงหน้าไว้เสมอ ไม่ชอบตามใคร หรือเป็นสองรองจากใคร ชอบความเป็นหนึ่ง หรือไม่ชอบกินของเหลือเดนจากใคร เกลียดคนขี้โกง ไม่ชอบคดโกงใคร เป็นคนซื่อสัตย์ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แต่ก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ ไม่ค่อยไว้ใจใคร หรือเชื่ออะไรใครง่ายๆ มักหาทางพิสูจน์ให้ชัดแจ้งเสมอ และคนนั้นต้องผ่านการทดสอบด้วยตัวคุณเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับผู้ที่มีสายเลือดพญาครุฑ พญาครุฑคุ้มครอง ลักษณะนิสัยของคนผู้มีสายเลือดพญาครุฑ ใช่ตัวเราหรือไม่ ลองพิจารณากันดูนะคะ